สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่ก็ได้ชิมเถ้าแก่น้อยป๊อปคอร์นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นคิวของ นี่ค่ะ UFM Bakery House ก็คืออันนี้มันจะเป็นคอนเฟลก แต่ไม่ใช่คอนเฟลกธรรมดาอย่างที่เรากิน คือที่จริงแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรหรอก มันเคยคือเขาเรียกว่าอะไร มันมีมานานแล้ว ใช่ คือตัวนี้เนี่ยลี่กินมาตั้งแต่ ตอนที่ลี่เรียน สมัยเรียนมหาลัย เอ๊ะ มันดูแก่ ไม่ใช่สมัยดี ก็คือก็ตอนเรียนมหาลัยนั่นแหละ คือว่ามันมีร้าน UFM ไง แล้วคือเขาขายอยู่ในมหาลัย แล้วคือแบบมันมีขนมปังมีอะไรเยอะแยะแหละ แต่ว่าตัวที่ลี่ถูกใจที่สุดเนี่ย ก็คือตัวนี้ เป็นแบบ ขนมแบบของโปรดโปรดมากๆอะไรเงี้ย คือกินเวลาไป UM ทีไรเนี่ย ก็จะต้องสั่งตัวนี้ทุกครั้งเนี่ย ตัวคอนเฟลกตัวเนี้ย คือมันจะเป็นคอนเฟลกคาราเมล มันจะเคลือบด้วยคาราเมล แล้วเป็นคาราเมลแบบ คือหอมหอมนมนม หอมคาราเมลอ่ะ ดูเหมือนลี่จะชอบคาราเมลเนาะ แต่ที่จริงแล้วลี่ก็ชอบหลายแบบค่ะ ชอบทั้งคาราเมลทั้งแบบชีสหรืออะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือมันเป็นตัวเดียวในร้านที่แบบลี่ซื้อแบบเยอะที่สุด มีรสเดียวนะ ไม่เกี่ยวชีสเมื่อกี้นะ คนละเรื่องกัน นั่นแหละ แล้วพอลี่เรียนจบใช่ป่ะ แล้วแบบลี่ก็ออกมาทำงานอะไรเงี้ย ลี่ก็ไม่ คือหาร้าน UFM ไม่ได้อะ ลี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างไง สุดท้ายลี่ก็เลยไปเจอระหว่างทางพอดี แล้วก็โหยแบบคราวนี้เรารู้แล้วว่าแหล่งมันอยู่ที่ไหน คราวนี้ลี่กินทุกสัปดาห์ให้น้ำหนักมันขึ้นไปเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันอร่อยยังไง รูปแกะ นี่แพ็กเกจเขาจะธรรมดาเรียบๆไม่ได้แบบหรูหราอะไรมากมาย แต่ว่าข้างในนี่ ไม่ได้ธรรมดาเหมือนแพ็กเกจเลยนะ แพ็กเกจจ้ะ ตัดก่อนนะ เพราะว่าลี่ไม่มีปัญญาที่จะฉีกมัน เท่าไหร่ อ่ะ ละ คือข้างในเนี่ยเขาจะทำเป็น แผงแท่งพลาสติกเอาไว้อะ เพราะว่าน่าจะกันการแตกหักของมันมั้ง คราวนี้มาดูข้างในกัน คือข้างในเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชิ้นของมันเนี่ย ก็จะไม่ได้แบบว่าใหญ่มากนะ คือบางอันอาจจะแบบเป็นเกล็ดๆอย่างนี้ หรืออาจจะจับตัวเป็นก้อน เพราะว่ามันก็เหนียวคาราเมลอะเนาะ แล้วพอดมกลิ่นของมัน มันเหมือนแบบเป็นคาราเมลน้ำตาลที่แบบเคลือบอะเป็นสีใสๆแบบน้ำตาลไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยมันจะวับวับแวมแวมของน้ำตาลที่เคลือบ กรอบอะ คือมันไม่ได้เหนียวนะ เอาจริงป่ะ มันไม่ได้เหนียวนะ มันกรอบ กรอบแต่มีความหนึบหนึบของคาราเมลอยู่บ้าง แล้วที่สำคัญคือมันหอม มันหอมอะไร ไม่ได้หอมคาราเมลอย่างเดียว แต่มันหอมตัวคอนเฟลกที่มันแบบ คอนเฟลกที่ทำจากข้าวโพดอะ มันหอมแบบ คือเคยกินป่ะคอนเฟลกที่มันแบบ ที่เรากินทั่วๆไปอะ นั่นแหละ มันจะมีกลิ่นของข้าวโพดใช่ป่ะ แต่แค่เพียงว่ามันมีของคาราเมลเข้ามาด้วย สำหรับใครที่แบบ อยากจะลองทานดูนะคะ ก็ หาดูเอาแล้วกันนะว่า แถวไหนมีร้าน UFM UFM นี่คือมันมีหลายสาขาไง แต่ว่าลี่ไม่รู้ว่ามันมีที่ไหนบ้าง นี่เลย พอเจอร้านปุ๊บ ไปหาถุงแบบนี้เลย เนี่ย คอนเฟลกมีอยู่ตัวเดียว คือเอ้ยให้มันมีตัวอื่นด้วย แต่มันจะเหนียวเหนียว แล้วก็มีผสมมะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ลูกเกด แต่ว่าลี่แนะนำตัวนี้ดีกว่า มันก็ไม่เลี่ยนด้วย ไม่เลี่ยนเกินไป อย่างตัวนั้นอาจจะค่อนข้างหวานไปนิดนึง แต่ตัวนี้นี่ก็หวานกำลังดีเลย ลองไปชิมดู แล้วมันจะเป็น snack ที่แบบคุณชอบมากอะ ชอบแบบเป็นของโปรดไปเลย อาจจะชอบเหมือนกับลี่เลยอะ ยอมอ้วนอะ เอางั้นก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ งั้นจบการรีวิวเพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมนะตัวนี้นะ